รู้เรื่องลงทุนกับกองทุนบัวหลวง
คำถามที่ถามกันมาก็จะเยอะนะครับว่าอยากเล่นหุ้นอยากเริ่มต้นจะทำยังไงดี ผมเดาว่าส่วนหนึ่งก็คงจะเห็นเรื่องของผลตอบแทนที่มันเติบโตขึ้น แล้วมีการพูดถึงมากไม่ว่าจะเป็นการเล่นหุ้นเองนะครับหรือว่าเดี๋ยวนี้หรือว่าผ่านกองทุนรวม หรือว่าเดินเข้าร้านหนังสือวันนี้ก็จะเจอแผงเซียนเขียนหนังสือเต็มไปหมดเลย ตรงนี้ก็ทำให้คนรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วฉันจะเก็บเงินไว้ในธนาคารเพียงอย่างเดียวทำไม ฉันลองดิวมากไหมมีตัวอย่างให้เห็นแล้วนะครับทีนี้ผมต้องย้อนกลับมานิดนึงว่าการลงทุนโดยที่ลงทุนแล้วอยากเล่นหุ้นเพราะอะไร เพราะคุณอยากได้ผลตอบแทน ผลตอบแทนที่คุณอยากได้เนี่ยมันเท่าไหร่กันแน่ ปัจจุบันถ้าสมมติคุณบอกว่าคุณฝากธนาคารอย่างเดียวคุณได้เปอร์เซ็นต์กว่าๆถ้าผมถามว่าแล้วถ้า 6% พอไหม 5% พอไหม 7% พอไหม ตัวเลขขนาดนี้คุณอาจจะบอกว่าเฮ้ยพอแล้ว happy มีความสุขเอ้ยอย่างนี้ดีแล้วเพราะเดิมได้แค่1แค่นี้ฉันพอใจ อย่างนี้ผมบอกเลยนะครับว่าโจทย์ของคุณไม่ใช่ว่าจะเริ่มเล่นหุ้นยังไงดี คุณหาตราสารการลงทุนอื่นที่ไม่ใช่หุ้นได้ครับ พวกกองทุนอสังหาริมทรัพย์ หรือกองทุนผสมที่มีหุ้นเพียงบางส่วนก็สามารถให้ผลตอบแทนระดับนี้กับคุณได้ เหมือนกัน เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องไปเสี่ยงในหุ้นนะครับ แต่ถ้าคุณบอกว่าไม่เอาละอยากได้สัก 10% 12% ต่อปี อย่างเงี้ยแสดงว่าการลงทุนของคุณจะต้องใส่สินทรัพย์เสี่ยงละนะครับ อันนั้นก็ต้องไม่พ้นแน่นอนก็คือหุ้น หรืออาจจะเป็นคนพูดถึงทองคำแต่ว่าพูดถึงทองคำในวันนี้คนอาจจะแขยงแล้วก็กลัว เพราะว่าราคาเนี่ยมันไม่ใช่อย่างที่คุณคาดหวัง ไม่ใช่เมื่อสัก 5 ปีที่แล้ว ถ้าจะเริ่มต้นลงทุนในหุ้น ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามครับ คุณต้องรู้ตัวก่อนว่าสิ่งที่คุณทำมันคืออะไร สิ่งที่คุณซื้อมันคืออะไร คุณอยากกินข้าว คุณซื้อข้าววันนี้คุณซื้อกะเพราไก่ คุณต้องรู้ว่ามันคือกะเพราไก่ หุ้นเหมือนกันครับ การลงทุนในหุ้นก็คือการที่คุณเอาเงินลงทุนไปร่วมในกิจการหนึ่งแล้วก็เติบโตแล้วก็ลงทุนไปพร้อมกับเขา แต่บางคนก็บอกว่าพี่ไม่เห็นจะต้องสนใจอย่างนั้นเลย พี่ก็ลงทุนตอนราคามันตก พอขึ้นพี่ก็ขาย อย่างนี้ก็เรียกว่าเล่นหุ้นเหมือนกันนะครับ แต่มันเป็นการเล่นหุ้นที่เรียกว่า มันก็คือเหมือนการพนันนะคุณเดาสุ่ม แต่ถามจริงๆว่าใครจะรู้ครับ ใครจะสามารถทำได้ซื้อตอนถูกและขายตอนแพงได้ตลอดเวลา ถ้าทำอย่างนั้นก็มีแต่คนรวยกันล้นประเทศล้นโลกแล้วครับ สิ่งสำคัญก็คือว่าคุณต้องเข้าใจมันนะ ความเสี่ยงคืออะไร การความเสี่ยงของหุ้นไม่ได้รับประกันนะครับ คุณฝากธนาคาร ธนาคารมีหน้าที่เอาเงินให้คุณเมื่อคุณไปถอน แต่หุ้นราคามันขึ้นก็ได้ ลงก็ได้ คุณรับตรงนั้นได้จริงหรือเปล่า คุณเข้าใจตรงนั้นจริงหรือเปล่า แล้วคุณต้องการลงทุนแบบไหน คุณต้องการลงทุนโดยคุณมีเงื่อนไขเวลาหรือเปล่า คุณบอกว่าคุณอยากลงทุนสักในหุ้นสักเอาสั้นๆ 3 เดือน ผมบอก 3 เดือนอย่างนี้ไม่ใช่หุ้นแน่นอนนะครับ 2 ปีผมยังบอกเลยว่าไม่ใช่หุ้นแน่นอนนะครับ ควรจะมีระยะเวลาที่ยาวนานกว่านั้น หรือบางคนอยากลงทุนในหุ้นนะครับ แต่ทุกวันนี้คุณทำงานประจำอยู่ คุณไม่ได้มีเวลาในการติดตาม หรือว่าคุณไม่ได้จบมาทางเศรษฐศาสตร์ หรือว่าคุณไม่ได้มีความเข้าใจในเรื่องพวกนี้ดีนัก การลงทุนในหุ้นสามารถทำได้ครับโดยผ่านกองทุนรวมซึ่งมีผู้จัดการกองทุนซึ่งเขาการทำการซื้อขายหุ้นเป็นอาชีพของเขามีการดูแลมีการวิเคราะห์และมีการคัดเลือกมีระบบการควบคุมดูแลโดยสำนักงานกลต.ในการตรวจสอบมีผู้ดูแลผลประโยชน์ที่ตรวจสอบการซื้อขายแต่ละวันว่าไม่ให้ผิดไปจากหนังสือชี้ชวนหรือเอกสารที่ให้คุณรับรู้ก่อนว่าเงินของคุณจะไปทำอะไรนะครับกองทุนรวมน่าจะเป็นเครื่องมือที่จะช่วยได้ดีกว่าสำหรับคนที่เริ่มเล่นหุ้น แต่เข้าใจครับธรรมชาติของบางคนอาจจะบอกว่า ไม่เอาอะอยากเล่นเองอยากทำเองผมก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่ผิดเหมือนกันนะครับอยากลองก็ลองได้เพราะหลายๆคนก็เล่นเองแล้วก็ได้ประสบความสำเร็จมีเงินมากมายเป็น10ล้าน100ล้านได้เหมือนกันแต่ถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณทำได้หรือเปล่าอยากลองจริงๆแบ่งเงินเป็น2ก้อนเลยครับง่ายๆเลยสมมุติว่าคุณจะเริ่มต้นที่เงินสัก 200,000 สมมุตินะ100,000คุณเลือกกองทุนหุ้นที่คุณต้องการสักกองหรือ2กองแล้วคุณใส่เข้าไปเลยกองละ 50,000 ส่วนอีก100,000คุณเปิดพอร์ตแล้วคุณเล่นหุ้นเลยครับคุณมั่นใจว่าเงินก้อนนี้ถ้าเกิดมีปัญหาไปไม่กระทบกับชีวิตคุณคุณลองเลยแล้วลองดูครับผ่านไปสัก2ปีให้มันผ่าน cycle ของการหุ้นขึ้นหุ้นลงคุณดูซิว่าการที่คุณเล่นเองกับการที่ผู้จัดการกองทุนทำอะไรดีกว่า คุณอาจจะพบก็ได้ว่าจริงๆคุณอาจจะเป็นนักลงทุนโดยการซื้อหุ้นโดยตรงและสร้างผลกำไรให้คุณได้ดีกว่าผู้จัดการกองทุนก็เป็นไปได้